ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ ส่องพระกับสหมิตรวันนี้มีพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ฐานแซม ซึ่งต้องบอกว่าองค์นี้เป็น พิมพ์ยุคต้นที่ มองดูก็เราจะเห็นนะครับว่ารูปแบบของ แม่พิมพ์ที่ทำมาเนี่ยก็ไม่ได้เรียบร้อยเหมือนพระยุคกลางยุคปลาย คือผมเองเนี่ยเคยโพสต์สอบถามเพื่อนๆหลายๆท่าน ก็มีให้ดูบ้างนะครับแต่ก็ไม่มากเท่าไหร่ คือองค์นี้เนี่ย เราจะเห็นว่า รูปแบบของพิมพ์พระครับจะยังไม่สมมาตรเรื่องของหูเรื่องของวงแขนเนี่ยก็จะมีการ โยนิดหน่อย นะครับสมมาตรหมายถึงว่าซ้ายขวาก็ยังไม่เท่ากัน นะแต่ว่าจริงๆเนื้อพระจริงๆเนี่ยองค์จริงจะสี ขาวอมเหลืองแต่ว่าด้วยไฟที่ผมใช้เนี่ยก็อาจจะดูเพี้ยนๆไปนิดนึง คือ สำหรับผมเนี่ยผมมองว่าพระแบบนี้เนี่ย ไม่ได้ทำเพื่อการตลาดอยู่แล้วเพราะว่า ก่อนหน้านี้เนี่ยสำหรับนักสะสมนักนิยมพระสมเด็จเนี่ย ก็จะให้ความสำคัญแล้วก็จะไปทาง พิมพ์ที่นิยมกันคือเป็นพระยุคปลายที่เราคุยกันว่าเป็นพระสวย พระได้รูปเข้ารูปคือเมื่อก่อนนี้แบบนี้ให้บางคนดูเนี่ยก็บอกว่าพระผิดพิมพ์นะครับ แต่ว่าวันนี้เรามีกล้องกำลังขยายสูงเราเห็นรายละเอียดเราเห็นความชัดเจนเนี่ยต้องบอกว่า มีรายละเอียดมากกว่า พระยุคปลายซะด้วยซ้ำนะครับเรื่องของมวลสารเรื่องของความ เหี่ยวย่นเรื่องของการย่อยสลายของมวลสารอะไรแบบนั้นเนี่ยมันมีความชัดเจนกว่า แล้วก็สำหรับผมเองผมมองว่ายุคหลังๆมาเนี่ยจะมีคนพูดถึงพระในลักษณะนี้กันมากขึ้นเพราะว่า โอกาสที่จะทันหลวงปู่ท่านปลุกเสกเนี่ยมีสูงกว่าที่จะเล่นพระยุคปลาย เพราะฉะนั้นก็ลองติดตามกันดูที่ภาพจากกล้องกำลังขยายสูงกันดูนะครับ มาดูการเทสแม่เหล็กกันครับ ครับมาดูกันต่อที่ภาพจากกล้องกำลังขยายสูง สำหรับ พิมพ์ฐานแซม ยุคต้นองค์นี้นี่ต้องบอกว่าพอเราขยายดูเนื้อ ดูมวลสารเราจะเห็นว่ามีการ ย่อยสลาย มีการ ผุมีการ ยุบย่นได้แบบ โอ้โหชัดเจนมากๆ เพราะว่าเราเห็นพิมพ์ทรงนะครับเราก็พูดได้แล้วครับว่าแบบนี้เป็นยุคต้นแน่นอนเพราะว่าเรื่องของการแกะแม่พิมพ์เนี่ยคือมีความเป็นชาวบ้าน นะครับเราเห็นพิมพ์ทรงเนี่ยเราก็ รับรู้ได้แล้วถึงความเป็นพระยุคต้น คือพอเราขยายดูแบบนี้ครับเราเห็นชัดเลยว่ามวลสารที่ใช้นี่จะออกเป็นแนวกายหารซะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นลักษณะเหมือนเป็นข้าวสุก นะครับมีหลายๆจุดที่เป็นประมาณนั้นหรือว่าเป็นในเรื่องของ มวลสารธรรมชาติเรื่องของว่านยา อะไรประมาณนั้นนะครับเพราะว่ามีการย่อยสลายได้แบบเห็นชัดๆนะครับแล้วก็รอบก้อนมวลสารเราก็จะเห็นว่าจะมีขอบมีการยุบย่น คือการเซตตัวการ หดตัวเนี่ยก็จะไม่เท่ากัน นี่ครับดูตรงไหนเราก็จะเห็นความเหี่ยวย่นเราจะเห็นการย่อยสลาย คือเศษพระซุ้มกอเนี่ยก็จะไม่สดและสีก็จะค่อนข้างซีด คือองค์นี้เนี่ยลักษณะของพระเนี่ยไม่ได้เป็นพระที่ผ่านการแช่ล้างมา แต่ว่าก็คงมี เช็ดมาบางส่วน นะครับเพราะว่าเราสัมผัสได้ครับ เพราะว่าเรามองเห็นถึงความสะอาดที่ผิวพระเนี่ยครับ ผมเชื่อว่าแบบนี้ต้องผ่านการ เช็ดมาระดับหนึ่งคือตอนผมได้มาก็ได้มาใกล้เคียงนี้ ผมมีแค่เช็ด คราบ ฝุ่นคราบขี้มือไปบ้างเท่านั้นเอง เนี่ยฮะเห็นไหมฮะเห็นตรงไหนก็จะ มีเรื่องของการยุบย่นเรื่องของการย่อยสลายของมวลสารเนี่ยชัดมาก เห็นไหมครับเส้นจะไม่เป็นเส้นตรง นะครับเส้นฐานเส้น ซุ้มอะไรก็แล้วแต่เนี่ยจะไม่เป็นเส้นตรงจะไม่เป็น ลำเหมือนเส้นขนมจีนหรอกครับ ขอบเขาก็จะเว้าๆโค้งๆแบบนี้แล้วก็ผิวพระก็จะไม่เรียบเป็นคลื่นเพราะว่าเป็นพระในยุคต้นที่การแกะแม่พิมพ์เนี่ยยังถือว่ายังไม่ได้ปราณีต แต่ถ้าเราเห็นแบบนี้ครับก็มั่นอกมั่นใจแหละครับว่าเป็นพระยุคต้นแน่นอน มวลสารจัดจ้านเราสัมผัสได้ถึงความเก่าอย่าง ชัดเจนเลยเดี๋ยวผมให้ดูข้างหลังนิดนึงครับ นี่ฮะที่ด้านหลังเราก็จะเห็นมวลสารค่อนข้างเยอะ แล้วก็เห็นเรื่องของความ เหี่ยวย่นยุบย่นเขาเนี่ยโอ้โหทั่วองค์พระเลยครับ คือโชคดีที่องค์นี้ยังไม่ได้ผ่านการ ล้างการแช่ที่เสียผิว เรายังเห็นร่องรอยของน้ำมันตั้งอิ้วเราจะเห็นร่องรอยของน้ำอ้อยที่ผิวพระ นะครับแบบนี้ คือสำหรับคนชอบนะผมว่าดูแบบนี้เนี่ยโอ้สะใจครับ ที่ผมพูดว่าพอ เวลาเราขยายขึ้นมาครับเราจะไม่เห็นสันคมเราจะเห็นแต่ความโค้งมนของแต่ละจุด คือเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเห็นนะครับส่วนใหญ่คนได้พระเนี่ย จะล้างกันซะส่วนใหญ่ คือถ้าอยากล้างก็เช็ดล้างพอประมาณครับอย่าถึงกับแช่อย่าถึงกับไปต้มเลยครับเสียดายของ เดี๋ยวให้ดูที่ด้านข้างนะครับ เวลาเราขยายดูครับเราจะเห็นโพรงเราจะเห็นการงอกของ เนื้อพระขึ้นมาเราจะเห็นการงอกของคราบแคลไซต์ ในร่องในโพรง คืออารมณ์เหมือนเราดูในถ้ำเลยครับการงอก นี่ครับในโพรงก็จะมีการงอกเกิดขึ้น ก็ดูดีครับ ไม่รู้คนอื่นจะคิดเหมือนผมหรือเปล่านะฮะ มีความคิดเห็นยังไงก็พูดคุยกันนะครับ คืออยากให้มีโอกาสได้ส่ององค์จริงเพราะว่าบางทีโทรศัพท์ก็ สีอาจจะมีเพี้ยนมีอะไรไปบ้าง แต่ว่าเวลาเราขยายเราก็จะเห็นแล้วครับว่า ในเนื้อพระเนี่ยจะมีมิติจะมีสีที่เป็นธรรมชาติมีความเข้มความอ่อนเกิดขึ้น เนี่ยเห็นไหมครับ เราจะแทบจะไม่เห็นความเรียบความ ตึงของเขาเลยเราจะเห็นแต่ความเหี่ยวเราจะเห็นแต่ความยุบย่นของเขา เนี่ยเห็นไปทั่วเลยแบบนี้ ก็ ดูดีนะครับแต่ก็มีหลายๆท่านนะครับก็มีพิมพ์นี้เหมือนกันที่พูดคุยกับผม ก็ส่วนใหญ่ก็จะ รับรู้ได้ถึงความเก่าของพระยุคต้นได้เลยนะครับพิมพ์นี้ ก็ถือเป็นพิมพ์ที่คลาสสิกอีกพิมพ์หนึ่ง นะครับแค่เห็นก็ รู้สึกได้ถึงความเก่าแล้วนะครับไม่รู้ท่านอื่นคิดแบบผมหรือเปล่า ก็วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ขอบารมีหลวงปู่คุ้มครองให้ทุกท่านแคล้วคลาดปลอดภัย พบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ